เด็กน้อย มาแต่เลาะก็ฮ้องเงี้ยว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 กินเลย โอ้ย มาแต่เลาะก็ฮ้องกินเลย พู้น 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 นั่น นั่น เอา เอา โดด โดด เอา โดด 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 เอา หนึ่ง สอง สาม ปึ๊บ หิว พู้น โวยวาย โวยวาย ฟ้าวเทไวๆ แหน่นะป๊าป๋า ฟ้าวเทไวๆ แหน่ เหมียวหิว เหมียวหิว ฟ้าวเทแหน่นะ ลีลาขนาดป๊าป๋านี่ โอ้ย พี่น้อง เบิ่ง ป๊าป๋าสิเปิดอาหารเม็ดให้ กินหลายอยู่บ่ หือ กินหลายบ่ หือ กินหลายบ่ลูก อู้ อาหารเม็ด พู้น โอ้ สิกินในกระปุกเลยจั่น พอบ่ โอ้ คือกินหลายแท้วะ พู้นน่ะ พู้นน่ะ โอ้ย ไปเลาะมาแต่ทางไหนบ่ เมื่อย หิว โอ้ย หิว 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 เมื่อยแฮง เมื่อยแฮง ว้า หิว แซ่บแฮง แซ่บแฮง ป๊าป๋า อาหารเม็ดแซ่บแฮง เหมียวหิว โอ้ย ไปเลาะมา มื้อนี้เหมียวเหมียวฉีดวัคซีน หนูเลยหิวบ่ลูก ฉีดวัคซีนกันพิษสุนัขบ้า ว้าย หมอมาฉีดให้ฮอดบ้านเลยพี่น้อง คุณหมอใจดีมาฉีดฮอดบ้านเลย ว้าย พู้นน่ะ เบิ่งแหน่ เบิ่งหน้าเด็กน้อยหิวพี่น้อง เบิ่งหน้าเด็กน้อยหิว พู้น พู้น โอ้ย เบิ่ง โอ้ย กินพู้น อาหารเม็ดพี่น้อง โอ้ย พู้น แซ่บแฮง แซ่บแฮง ป๊าป๋า อย่ากวนหนูนะ หนูสิกิน แซ่บแฮง แซ่บ แซ่บ โอ้ย แสดงว่าหิวแฮง หิวแฮง ไปเลาะหัวแต่เข้าบ้านพี่น้อง ไปเลาะหัวแต่เข้าบ้าน หิว หิว พู้น พู้น โอ้ย กิน โอ้ย หายใจแหน่ลูก หายใจแหน่ อย่ากิน โอ้ย โอ้ย พักหายใจก่อนจะกินต่อก็ได้ลูกเอ้ย ว้าย พู้น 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 โอ้ย พู้น นั่น ว่าติดคออะไรเห็นบ่ โอ้ย อย่ากินตะกะอะไรลูกเอ้ย ค่อยๆ กิน ค่อยๆ กิน ก็มันแซ่บเนาะป๊าป๋า มันแซ่บแฮง มันแซ่บแฮง โอ้ย แซ่บ ค่อยๆ กินลูก ค่อยๆ กิน โอ้ย เหมียวนักล่าพี่น้อง เหมียวนักล่า เพิ่นเป็นลี้นอนทางใดบุมื้อนี้ เป็นลี้นอนเว็นอยู่แจใดบุ โอ้ย กลางเว็นสิบ่ค่อยเห็นดอกพี่น้อง นอกจากเสาร์อาทิตย์ โอ้ สงสัยอิ่มล่ะ โอ้ หิวน้ำเด้นี่ หิวน้ำบ่ อีหล่าสิไปกินน้ำติ โอ้ย พู้น พู้น โอ้ย พู้น ว้าย กินต่อกัน กินต่อกัน บ่ทันอิ่ม พักเบรกซื่อๆ พักเบรกป๊าป๋า หนูพักเบรก โอ้ย โอ้ย คักขนาดพี่น้อง โอ้ย กินแบบบ่หายใจเลยพี่น้อง โอ้ย คักขนาด โอ้ย ไอ้ถังแก๊สใบน้อยๆ ของป๊าป๋าเอ้ย กินเก่งคัก คักคักคักพี่น้อง เบิดจะกินกันเลาะ เบิดจะเลาะกันนอนพี่น้อง นะ สงสัยจะไปกินน้ำ หิวน้ำแล้ว เอา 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 โดด โดด ไอ้ โดด ไอ้ ชึบ ชึบ ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ นี่ กระปุกข้าวพิลาเต้ลูก อีหล่าไปใส่ ไปแล้วพี่น้อง ไปต่อแล้ว ไปทางใดบุนี่ โอ้ย เบิดมื้อเบิดเว็นบ่เห็น ถ้าหิวถึงสิมาบ้านพี่น้อง ถ้ายามหิวเพิ่นสิมาบ้าน เอา เอา นอน เอ๊ะ กินอิ่มแล้วก็นอน โอ้ย คักแฮง คักแฮงพี่น้อง โอ้ย เลี้ยงบ่ไหวดอกแนวนี้ ว้าย นอนเป็นถังแก๊สแล้วนี่ โอ้ย คักขนาด โอ้ย พุ้น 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 โอ้ย คัก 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 ลูกบ้านนี่พี่น้อง มะซางวาแท้ ไปแล้ว กินอิ่มแล้ว สิไปทางไหนบุนี่ ว้าย พุ้น พุ้น จ้อง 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 จ้องขนาด พุ้น พุ้น จ้องเบิ่งนกแล้วพี่น้อง จ้องเบิ่งนกแล้ว
อิ่มแล้วกะไปต่อ ไปเที่ยวต่อพี่น้อง